ร่วมสนุกร่วมโชคดีกับเรากับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ปีสอง
วันนี้ผู้โชคดีจะเป็นใครไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม เพียง สิบ บาทอาจทำให้คุณได้แบบนี้ ได้แบบนี้ และก็แบบนี้ ผ่าน ซี เจ มอ ร้านถูกดีมีมาตรฐาน อย่าลืมแวะไปหยิบเครื่องดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณ สอง แล้วส่งฝามาลุ้นโชคกับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง ห้า สิงหาคมนี้ร้านสุดท้าย รีบหน่อยพี่น้องโค้งสุดท้ายแล้ว
สาธุอะไร
สาธุขอให้งวดเนี้ยปังปังทีเถอะ
เอ้า โอ้โหถ้าคุณจะมูขนาดนี้นะคุณไปวัดเลยวัดนี้กำลังดัง
วัดที่กำลังดังเหรอแถวนครนครปฐมป่ะ
อืม ไม่ใช่แถวพัทยา
อ๋อเหรอเอ้าถ้าพัทยาวัดที่ใหญ่ๆใช่ไหมล่ะ
วัดที่มันเล็กๆอ่ะ
เล็กๆเหรอ
อืม
อ่าแสดงว่าต้องโบสถ์สีขาวๆผมจำได้
อ่าบทสีเขียว
อ๋อ
ตาย
ๆรู้แล้วใช่ไหม
รู้
รู้นะ
รู้เหรอ
รู้แล้วรู้แล้ว
รู้จากวัดแน่นอน
รู้ว่าควรจะต้องอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปแล้ววัดคุณอะยังไงก็หาไม่เจอ
โอ้
คนละที่เลย
ฟังอยู่ตั้งนานเหมือนไปคนละที่ไงงั้นเอางี้งี้ไม่ต้องไปไหนแล้วนั่งอยู่หน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองดูตลอดข่าวกับเรานี่แหละบอกคุณผู้ชมเลยว่าอีกแค่หกวัน
ครับ หก
อุ้ย
เราอาจจะเป็นผู้โชคดีได้ลุ้นล้านก็ได้
วัน
อุ้ย
มันง่ายมากแค่ส่งฝาคาราบาวแดงและฝาคันโซคูณสองมาร่วมในกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสองอย่ารอช้าไปหาผู้โชคดีกันเลยโกยกันเลยจ้า
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง เย้
โอ้โห
โอ้โห
เอาเอา
ลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้มอเตอร์ไซค์
ได้ไหม
คันต่อไป
ใกล้แล้วนิดเดียว
ได้หรือยัง
เกือบแล้ว
เกือบแล้วยังไม่ได้โอ้ยหวาดเสียว
โอ้ย มอเตอร์ไซค์นี่จะเป็นของใคร
โอ้ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้ย
มายังมายัง
มายังมายัง
โอ้ยได้
ได้แล้วยินดีด้วยครับ ผู้โชคดีได้แก่ คุณศักดิ์ศรีมณีวันจากจังหวัดเชียงใหม่
โอ้โหยินดีด้วยจริงๆคุณคือหนึ่งในล้านที่ได้โชคดีๆแบบนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ยังคงลุ้นกันต่อได้อีกสำหรับคนที่รอคอยอยู่นะเอ๊ะแต่มาคิดเล่นๆกันดีไหมว่า
อืม
ยังไง
ถ้าหากว่าเราเนี่ยเป็นผู้โชคดี
อืม
ได้ลุ้นล้านหรือลุ้นมอเตอร์ไซค์จะเอาไปต่อยอดไปลงทุนอะไรดีอะ
อืม
อุ๊ยจะไปลงทุนด้านไหนอะไรยังไงก็ต้องบอกแบบนี้ว่ามันมีความเสี่ยงนะ
ลงทุนลงทุน ใช
คุณต้องศึกษาหาความรู้ในด้านนั้นด้วย
่ จริง เออแล้วมันมีการลงทุนอะไรที่มันไม่ค่อยเสี่ยงบ้างไหมคะ
เออนั่นสิน่า
อ่า ลงทุนอะไรเสี่ยงแค่ไหนไม่รู้หรอกแต่ที่รู้ก็คือลงทุนรักผมเนี่ยนะรับรองผมเนี่ยเทหมดหน้าตัก I love you นะจุ๊บจุ๊บ baby
โอ้ ลงทุนเล่นมุกขนาดนี้ยังไม่หาอีกเนาะ
อืม
เอาเงียบเหรอ
เออ เสี่ยงบ้านแตกด้วยค่ะ
โอ้ใช่แล้วค่ะไม่เอาไม่เอาไม่เล่นตรงนี้แล้วไปติดตามความสนุกกับตลอดข่าวพร้อมกับไปชมกติกากันดีกว่า
ไป
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
ยินดีด้วยนะพี่น้องครับ
ยินดีด้วยนะคะและคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นเศรษฐีใหม่ที่จะได้รับทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทครั้งต่อไปจับแจกห้าสิงหาคมนี้
ใช่แล้วล่ะครับ